ออเดอร์แม่ค้าไทยทะลักตลาดซาเหอ แหล่งเสื้อผ้าขายส่งสุดปังในกวางโจว
อ้าววันนี้โค้ชบีพามาดูอะไรนี่พามาดูออเดอร์คนไทยที่สั่งกับร้านนี้ไว้อะตามมาดูกันเลยนะครับดูดูนี่นี่นี่ออเดอร์ลูกค้าเตรียมส่งทั้งนั้นเลยนะครับผมแล้วไม่ใช่ใครที่ไหนครับนี่แหละครับคนไทยที่เขารับไปขายต่อกันเลยนะครับนี่ร้านนี้นะครับบอกเลยสุดปังมากๆเลยถ้าสนใจนะอยากมารับแบบนี้ไปขายต่อกับเขาบ้างนะเอาไปบวกกำไรนะครับขายกันดิบขายกันดีมากๆไม่ว่าจะเป็นยิง ad เฟซบุ๊กนะครับขายบน TikTok นะครับหรือบน Shopee นะเอาไปสร้างตัวตนเอาไปทำแฟชั่นตัวเองได้นะครับแนะนำมาเลย
ถ้าสนใจนะครับอยากมาทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลย ตอนนี้นะครับทริปมาจีนโค้ชบีมี สาม แบบแล้วนะครับผมคือ หนึ่ง มากวางโจวนะครับสองมาอี้อูนะครับและ สาม ครับผมมาอี้อูบวกกวางโจวจบครบหมดในทริปทริปเดียวเลยครับผมและการมาจีนกับโค้ชบีนะครับไม่ใช่สอนให้คุณแค่มาทัวร์มาซื้อของอย่างเดียวเท่านั้นนะครับใครมาจีนกับโค้ชบีโค้ชบีจะสอนแถมฝั่งขายให้คุณไปด้วยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนยิง ad เฟซบุ๊กนะครับสอนขายของบน TikTok นะครับและไฮไลท์สำคัญนะครับสอน TikTok แบบเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลย ถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านแถมให้คุณไปด้วยนะครับเรียกว่าคุณเป็นทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายนะครับจบครบในที่เดียวถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินโค้ชบีเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์